สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้อยู่กับ Koyutdiy นะครับไม่ใช่ช่างแต่อยากทำวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูเทคนิคการเอาไส้ไก่นะครับ แบบนี้ออกจากหัวจุ๊บมอเตอร์ไซค์นะครับในกรณีที่เพื่อนๆต้องการเอาหัวจุ๊บมอเตอร์ไซค์ไปใช้ในงานประดิษฐ์ในงาน DIY หรือว่าใช้ประโยชน์ต่างๆนะครับก็จำเป็นต้องเอาเจ้าไส้ไก่ออกนะครับ วันนี้ผมก็มีเทคนิคง่ายๆนะครับในการเอาไส้ไก่ตัวนี้ออกนะครับ โดยใช้เจ้าไขควงนะครับ ก็จะเป็นไขควงปากเบนเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็เสียบไปด้านข้างอย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นก็หมุนไขควงนะครับ หมุนมันอาจจะแข็งๆนะครับจากนั้นเราก็ถอดมาเสียบอีกฝั่งหนึ่งนะครับด้านหนึ่ง เห็นไหมมันจะมีร่องอยู่2ด้านนะครับ แล้วก็เสียบอีกด้านหนึ่งจากการหมุนนะครับ มันก็หมุนออกเลยนะครับ ถ้ามันรู้สึกแข็งๆเราก็สามารถถอดเสียบไปอีกด้านหนึ่งได้นะครับ แค่นี้เราก็เอาไส้ไก่ออกมาได้แล้วนะครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับที่นำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ หรือจะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับเป็นวิธีเบสิกเลยก็คือใช้ฝาจุกลมแบบนี้นะครับที่เป็นตัวแบบนี้นะครับ ก็ใช้ฝาจุกลมนี้เสียบแล้วก็หมุนได้เช่นกันนะครับก็สามารถเอาออกได้เช่นกันแต่กรณีที่เพื่อนๆไม่มีฝาจุกลมแบบนี้นะครับ ฝาจุกลมเพราะว่าฝาจุกลมมันจะมีอยู่2แบบด้วยกัน ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็สามารถใช้ไขควงอันเล็กๆตัวนี้ก็เป็นไขควงวัดไฟนะครับ สามารถเอาออกได้เช่นกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Koyutdiy ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Koyutdiy นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ